สวัสดีครับ อากู๋ ไม่รู้อะไร อยากรู้อะไรถาม Google ถามอากู๋ใช่ไหมครับ อากู๋ นักสืบค้นใช่ไหมครับ ตอนนี้ ก็มาค้นก่อนคำว่าผีใช่ไหมฮะ ผีนี่ภาษาจีนใช่ไหมอ่านว่าผี ความหมายก็คือหนังใช่ไหมฮะ ทีนี้ตัวนี้ตัวจีนใช่ไหมฮะนี่ตัวไทยใช่ไหมฮะ ทีนี้ผีเนี่ย เขียนกลับกลายเป็น13ใช่ไหม ทางเอเชียเป็นเลขดีใช่ไหมฮะวันสงกรานต์ก็13เนี่ยแต่ฝรั่ง13ไม่ดีใช่ไหมครับศุกร์13ฟันหวานอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้หนังบ้านผีปอบเนี่ยมี14ภาคพอ12ปุ๊บ ข้ามเป็น14เลยเห็นไหมฮะ มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยว ทีนี้หนังเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะหมายถึงวรรณะเลยครับ เป็นชนชั้น ทีนี้เราดูหนังแล้ว เราจะเสียเงินซื้อตั๋วซื้อเพื่ออะไรครับ เสียเงินไปแล้วออกก็ไปแล้วมันตื่นเต้นใน1ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ลุ้น พระเอกนางเอกหนีผีได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากลัวคนรู้สึกกลัวคนซื้อความตื่นเต้นใช่ไหมฮะแต่ก็อยากจะดู ทีนี้เขายกตัวอย่างเรื่อง คุ้งตะเคียนใช่ไหม2516อย่างเงี้ย มิตรอรัญญาแสดงใช่ไหมครับ ตอนนั้นตรงกับวันมหาวิปโยคพอดีเงี้ยปีนั้น ฉายที่ เพชรรามาแล้วก็อมรรัตน์ภาพยนตร์เนี่ยสร้าง ทีนี้ไฮไลท์ของมันก็คืออยู่ตรงนี้ฮะ ผีนางตะเคียนเนี่ยฉีกอกออกมาเห็นตับไตไส้พุงเลย ให้นางเอกดูอะไรเงี้ยแล้วได้ประโยชน์อะไรอ่ะ ก็คือหนังไงฮะ หนังหมายถึงวรรณะใช่ไหมฮะ ไส้ไม่ใช่วรรณะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คล้ายกับว่าทางตะเคียนก็มองว่าตนเองเป็น ชนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยนางเอกเป็นชนชั้นสูงเงี้ยตอนฉีกอกอะไรเงี้ย ทีนี้ต้นตะเคียนเนี่ยสำคัญไงตะเคียนเอามาทำเป็นเรือไงฮะ เอามาทำเป็นเรือ เพราะว่าสมัยก่อน คนไทยเดินทาง ด้วยคลองใช่ไหมฮะคลอง ในการขนส่งในการเดินทางก็ใช้คลองไง ทีนี้ ความแปลกตรงที่ว่าอย่างเงี้ยภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมลูกุแปลว่า6ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เป็น อาหรับิกใช่ไหมอาหรับแหละ ตรงนี้วีนี้ก็คืออักษรตัวโรมันไงแต่หันตะแคงอย่างเห็นไหม แล้วก็เขาเรียกโรมันในลำดับที่5ไง เห็นไหมให้ความรู้เราแล้วไงฮะ ก็คืออย่างตรงเนี้ย นี่ตัวจีนใช่ไหมผีหนังนี่ภาษาไอตัวไทยใช่ไหมในความหมายของ13เนี่ย ไทยว่าดีฝรั่งว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ก็เหมือนกัน มีอาหรับใช่ไหมตัวอาหรับตัวโรมัน แล้วก็ ในภาษาไทยใช่ไหมฮะ เลข6อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้35ก็ไก่1ใช่ไหมขอไข่2อะไรอย่างเงี้ย44ฮอนคูกเนี่ยนี่35ก็รอเรือ ใช่ไหมฮะทีนี้ ประเด็นที่ฉีกอกอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่า เราใช้คำว่าไส้เยอะอย่างลูกไส้ยาไส้หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าอ๋อ มันแทรกวิธีคิดเกี่ยวกับ เรื่องวรรณะอะไรชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเราไปเสียตั๋วดูหนังแล้ว ตอนนี้อากูขอยุติแค่นี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ